เอาละสองสามสี่
เนี่ย
ก็ต่อจากวันนี้ไป บ่าวดำ
ครับ
เราก็จะได้เวลาที่เราจะอวยแล้ว
อวยทางไหน
อวยกลับไปเอ่อบ้านขายบ้านมันนะนะ อ่ะก็ขอบคุณหลายๆเด้อผมกับ
สวัสดีครับพี่น้องสุขูสุคนครับมื้อนี้ได้ไอ้ฝ่ายนะครับเบิ่งเพิ่นคือสิหิวข้าวแห้งครับมื้อนี้มาแซ่บๆนำบ่าวดำเอาไอ้ฝ่ายทักทายพี่ทักทายน้องเอาแหน่
จ้าเอ๋
หานน่ะโอ้ย
มาหน้ามาเลยบ้านเดียวกันกับผมเล่นเล่น
นั่นพี่น้องครับเพิ่งเพิ่งเพิ่นจังมาเล่นน้ำเทื่อนึง โอ้เอาได้เสพซ่านแน่ครับนี่ เสพซ่าน
บรรยากาศ บรรยากาศดีแห้งครับขอบอก
แม่นเอ้ยเฮิงๆมาเทื่อนึงเนาะอายเนาะแซ่บบ่ครับฝีมือเชฟนี่
แม่ง โอ้ได้การเลย
นั่น
เนี่ยไอ้ใบอะไร
หือ
ขนุนบ่
ใบมังมี
ไม่มี
เอาซีเบิ่งเชฟมา
กูจะบอกขนุนนั่นแหละ
เอออีดี
ทอดครับทอดกรอบใส่กับอัน
นี่ใบยัง
อันนี้นะ
อุ้ยนี่ก็แซ่บวาย
ลาบเป็ด
เดี๋ยวตลก
เอาเป็นเป็นคนตลกเฮฮาครับแซ่บๆจัดเลยนะแม่
ตลกแสบครับตลกแสบ คลิปนี้คลิปนี้ไม่ต้องห่วงคลิปนี้นะ
ครับ
อ่ะ
ฮะ
แซ่บๆนำกันเด้อพี่
นะเน้นเน้น
มื้อนี้มีลาบ
น้องเด้อ
เน้น
เป็ด
ลาบเป็ดต้มเป็ด
แล้วก็ต้มเป็ดอาม
กินกินนะ
ครับ
เป็ดมื้อนี้คือ
อืม
โอ้ย
สารพัดเป็ดเพราะว่า
บ่แล้วมึงกินเบิดนี่มึงมึงนอนไหนกูว่า
ข้างๆนี่เป็นเป็นเป็นเพียงเป็ดครับ
นี่
ครับ
อันนี้ก็ให้พเราเรา
บ่ต้องห่วงครับ
เอาไอ้ไฟใส่เต็มที่แบบแซ่บๆแล้วเด้อไอายเด้อมาเล่นน้ำหนองน้ำนุ่มแต่ละเทือก็ได้
สมัยแต่เก่านะ อืม
นี่แหละกินข้าวน้ำกันครับเอา ปั่นข้าวใหญ่เด้อพี่ บ้า
แต่นั่งเตะปัดเข้าใหญ่โพดหัวหน้าก็ได้มาเฮ็ดเฮ็ดใส่กันเว้ย
มาเล่นน้ำหนองดูๆเด้อไอายเด้อ
แม่น โดนๆได้มาเทื่อครับกับบรรยากาศผมเนี่ยแถวเนี่ยผมแล่นแต่น้อยเลย
ครับ อืม
แล่นเล่นแต่น้อยเลย แล่นเล่นก็บักแล่นเล่นก็บักซ่าน
เอาหัวหน้า บอกบอกหัวหน้าอีดเด้
เออเออฝากถึงไอ้ เพจสแต็กแดกตับนี่เด้อ
อืม
นี่นี่ของแท้นี่
เออของเฮา
เขาบ่ได้กินตับได้อยู่เนี่ย
เออ
เขากินไส้ติ่งพุ่น
เออ
อืมบอกบอกบอกเลย
เออฝากบอกฝากบอกหน่อยเด้อ
บอกเลยบอกเลยเฮาเฮาไปเฮาพอแล้ว
อืม
นี่ดิ ฮอดแล้ว
อืม
อืมให้ย่างคือเอา
อืม
ลมเย็นๆเนาะอายเนาะ
ทำไมมาฮอด
บรรยากาศดีเลยโควิดก็บ่ต้องย้าน
โอ้ยบ่มี
บ่มีโควิด ผักเตี้ยวกินบ่ผักเตี้ยวสิไปเก็บมาให้
อืม
อืม
เบิ่งพักก็เต็มแล้วหลายแล้ว
บรรยากาศก็
งวกก็มีอ่ะไม่งอด
เรียบง่ายนะครับ
เงียบง่าย
เป็ด
บ้านเฮาเนี่ยจะเรียบ
นี่
บ้าน
ง่าย
ฟาร์มเป็ดฟาร์มเป็ดอยู่ยังไงฟาร์มเป็ด
ฟาร์มเป็ดเพราะว่าฟาร์มเป็ดก็อยู่เออ
อืมขาเป็ดสู้ เสียเพิ่นกิน
อืมแบบมันหอนเลยได้ไอ้ฝ่าย
เห็นบ่
แมนครับ
สู้เสียเพิ่นกิน
บ่ต้องเป่าเลยครับ
อ๋อเบิ่งเด้อ
แมนบ่ต้องเป่า
เสียฝ่ายมา
<laughs>
ขาเป็ดกิน
บ่ต้องเป่าว่าซั่น
ขาเป็ดกินมั้ย
อืมก็มีเซฟนะครับบ่ว่าสิเป็นเซฟเที่ยงนี่นี่หมู่หมู่ผมเลยนี่หมู่ฮักเลย
หมู่พวกกันทั้งเบิดแล้ว
หมู่ฮักเลยสองคนนี่หมู่หมู่ เป็นเป็นรุ่นพี่ปีหนึ่งอะนะแต่ หมูอ่ะหมู
หมู่หนึ่งหมู่หนึ่งคือกัน
อืม
หมูหนึ่งคือกันเอ้ยยังวะ
หมู่หนึ่งเอาไว้บอกหมู่หนึ่ง
หมู่หนึ่งคือกัน อืม
เออ
บนหมู่สี่ก็หมู่เจ็ดได้
บ้านแก้งหมู่หนึ่ง
เออลืมไปเว้ย
อืม
เออ
เนาะแม่น
อืม
บ้านบ้านน้ำบัวกับหมู่หกเนาะ
แม่น
เขาดูบุหมูอย่างเขาดู
สอง
อืม
อืมดูหมู่สอง
หมูสองคำดู
อืม
โทรหาโทรหาโทรหาเอ้ยกูด้วย เอ้ยมึงเนี่ย
อืม
มันมันเปิดได้จังเลย
อืมเว้ย
ต้มไปเปื่อยได้ไอ้ฝ่ายจัดแซ่บๆเลยนะครับมื้อนี้
อยู่ไฮ่อยู่หน้าคำใหญ่ๆ
บ่าวดำจัดให้อายเพิ่นมื้อนี้เเป็ดเป็ดสองตัวครับจัดให้ไอ้ฝ่ายเฮิงๆมาเทื่อนึง
บอลลำจัดหายเด้อ
<laughs> รอบก่อนเพิ่นคิดตัวหยังก็จุตาเพิ่นว่า
แมน
เจ้าหน้าที่ธุระคอนเสิร์ตเพิ่น
รอบแรกผิดนัดเขา
เจ้าเถิด
มาหอดปั๊บผิดนัดเขาครับเขาเตรียมเขาเตรียมไว้สุยางผิดนัดเขาน้ำขาข่อยว่าสัน
กูมานั่งขาได้
ข่อยเอ้ยรอบนี้ก็ได้เปลี่ยนใจเอ้ยมาหาน้องดีกว่า
งาน ซุ่มแซว
อ่า
สลองหมื่นเจ็ดให้บ่าวดำเพิ่นว่า
อ๋อ
อืมฝากพี่ตอนน้องกดซับสไครบ์นำเนาะ
มันจะวิว
อืมเสพเครื่องก็เฮ็ดแซ่บเสพซ่านเป็ดสองตัวมอบหน้าที่ให้เพิ่นเฮ็ดผู้ละตัวครับแม่นบ่
แม่น
นี่
อืม
เอ้ยเอ้ยใส่ใส่เอาอยู่ใส่เอ้ย
นี่แล้ว
เออเอามันเลย
ใส่ติงลิงครับ
เป็นน้ำล่อลื่น
เป็นน้ำล่อลื่น
เขาเอิ้นเขาเอิ้นว่าล่อลื่นถ้าจะพูดว่าแอลกอฮอล์ก็ไม่ใช่
เจลบีขาว
เจลบีขาว
กระแลดกระแลด
ถ้าเป็นบ้านเราเขาเรียกว่า
บอกว่าเขาว่า อันนั้น
กระแลดขาว
น้ำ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  อันนั้น น้ำช็อกโกแลตเขาบอก
บางครั้ง เห็นเห็นในเพจผมเขาว่า เวลาเขากินเขาจะมักไอ้หน่อยทิ้ง
อืม
เออแม่นน่ะทิ้งละ
ข่อย ข่อยมาพออันนี้โอ้โหบ่อยเลยครับ
<laughs> มันเต็มจวด
มัน
มันบ่อน้ำเลยครับ
มันคนละแบบเลยครับ
แม่นโดยเฉพาะของเม่นบักเม่นบ่อน้ำเลยครับ บักโจ้แล่นหนีเลยเมื่อเลยเมื่อบาทเลย
มันบ่แม่นเจ้าน้อยทิ้งแต่เขาบ่เคยกิน
อืม
เขากินแต่บักบักเพี้ยวๆ
พวกที่จังหวะ
เขากินเพี้ยวๆเขาบ่กินผสม
ลูกสูบดี ที่ยังวะ
เขากิน เขากินแบบว่าห้องมาจากท่อละดึกโลดละพวกนี้
พวก
เข้าใจปะ
อืม
ใบนี้ทอดเด้อ ดื้อเอาเด้อเสียบเทืองเด้อ
พวกนี้พวกที่จังหวะ
ครับผม
สองจังหวะพวกนี้บ่ได้กินสี่จังหวะสองจังหวะ
อืม
เสียบซ่านสดเสียบซ่าน
ครับครับ
เออ
เสียบแต่ละคนนี่
เนาะ
บ่ค่อยกินปานใดดอกครับเพราะว่า โชว์ฝีมือเองเนาะ
มันเมาเมาเมาแต่แต่เฮ็ดกินผมนะ กินน้ำมันได้มึง
ตั้งแต่ไปคล้องกระป๋อมมั้ยวะ
พริกทอดบ่มีบ่เนี่ย
งั้น
ฮะพริกโลพริกโลพริกโลเขาดิ
ตั้งแต่
พริกทอดไหม
ตั้งแต่ไปคล้องกระป๋อมเนาะ
บ่มีบ่มี
พริกทอดนะ
พริกทอดเขาลืมทอดจังหวะเที่ยวล่ะ
เออ
พริกทอด
ไปลืมทอดพริกเนาะ
บ่เป็นหยัง
อืม
ทอดพริก
เสียบเพิ่นดอกเสียบเพิ่นน้องเสียบแท้บ่
โอ้
อะไรคือง่ายๆเด้พี่น้อง
กินไป
เอาง่ายๆครับ
เบ้าดำนี่ง่ายแห้งเด้
ง่ายๆบ้านๆแซ่บๆนำกันนี่
เออ
มันมันถ้ามีพริกทอดแล้วมันจะโอเคนะ
ง่ายแห้ง กินกันแบบพื้นๆเลย
ยังบอกมัน มันพอมันมีครบไปเลย
มาหอดปั๊บบ่ไม่สาบบ่มีหยังจะปูให้เลย
กระเทียม ไอ้ นี่อันนี้อันนี้นี่แล้วก็มันทุกอย่างแล้วเซฟ
อ๋อ
มาหอดปั๊บมันสั่งให้นั่งเลยนั่งนั่งนั่งเลย
เดี๋ยวมือหน้าบอกเซบอกเขาไปเลยมือหน้าจะจัดให้แบะ
สาดเสิร์ชบ่มีครับรุ่นนี้
คาเบ้
เอาบ้านๆเฮา
เอาคาเบ้เลยมือหน้า
เอาเอาไปต่อหมอ
โอ้
กินได้ไงไว้
เด้อครับเด้อ คำตุยๆให้เบิ่งนี่
กูตายแล้วเนี่ย
จำระเบิด
อ๋อก็จำระเบิด
แมนนี่จำระเบิด
เบิ่ง
อืม
โง่นี่จำจำบักทัดเลย
เนาะ
นี่เอาให้พี่น้องเข้าเบิ่งแหน่หัวเป็ดเฮานี่เป็ดสองตัวผู้ละหัว
เป็นสองตัวดีเป็นสองตัวดี
แม่น
ผู้ละหัว
เอา
ที่แรกเขาบอกว่าเขาถามผมว่าเอ๊ะ ให้เอาเป็ดเอาเป็ดเลยเด้อวันนั้นอุ้ยเอาเลยถ้าเป็ดเอาเลยวันนั้น
อ่า
เออแต่อย่าแต่อย่าเอาผีเอาหยังเด้อบ่เอา
มากแห้ง
อืม
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
ผีน่ะมึงย่านผีตีกูจะแพ้มันนอน
เด็กผีไง
อืม
เอาเข้าใจมึงย่านผีบอกไปกับกู
ด้วย
เอาถามมันถามมันเสียเสียอันเซฟน้ำเสียมัน ผีน่ะบ่ต้องย่านผีน่ะมันบ่หลอกคน
เด็กเด็กผีเด็กผี
โอ้เด็กผีนั่นแหละเขาบ่หลอกคนน่ะ
แม่นอยู่นำบ่
แม่น มากินเป็ดตัวแม่นอยู่มากินเป็ดตัว
<laughs>
เด็กหวีต้องแม่นอยู่เด้
เออ
เออ
มากินเป็ดหรือกินหง
เออกินหงบ่
บ่แม่นหงส์เขาเอิ้นว่าเป็ด
เป็ดบ่
หงส์มันสูงโพด
หงหง หงแหมหงแหม
เฮากินบ่ได้บ่มันสูง
มึงมึงมึงเล่นมึงเล่นแมนยูมึงกูหงเนาะเข้าใจอีนี่กว่าเว้านะ
อืม
หงกับหงกับอันแม่ไอ้กับตัวนั้นน่ะมัน
โอ้ในหมอกันยังได้อายเอ้ย
อืมอืมอืม
นั่งเลยตัก
หึอีกหน่อยเอ้าโอ
อืมสีห่อ้
เอ้
บ่
ย
หามึงเด้
คอยสีห่อลาบเป็ดครับกลับบ้าน
ใส่ใส่
มันหลอยตาของข่อย
ใส่ใส่ใส่ถุงส่ง
โอ้ยหอยไป
ตั้งแต่มาหอดพี่น้องเอ้ย
เออ
ถามหาแต่ทางเมื่อ
สะพ่อบอ
เรือน่ะมีให้แม่น มึงไปสู่ลบเอ่อนี่นี่
สะพ่อบอฝ่ายบ่ใส่ส่งสีขาว
นี่นี่นี่เดี๋ยวเดี๋ยวแม่น
แม่จ้ะ
เพราะว่าเป็ดก็เฮ็ดใส่เลือด
มันเมื่อบ่
โอ้ย
เขาไปใส่ส่งสีขาวดิ
เมื่อ
เขาสิว่าเป็นเม่น <laughs> บ่ฝ่าย
ต้น พายมึงสิเมื่อมันข้ามภาคกูมา ไอ้มึงคือง่อยข้ามภาคมึงอ่ะฮะเตียทะเตียอัน อันเด้อ
ฟังพูดบ่
เออ
อืม
เอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยว มาอาบน้ำแต่น้อยๆเลยเด้อยู่นี่
อืม
ว่า
เบิดแล้วเบิดแล้วเบิด
เขาเอิ้นห้วยหยัง
ห้วยโค้งห้วยโค้ง
หัวโค้ง
หัวโค้ง
ห้วยโค้งบ่
สะพานหัก
บอลแกงกันสู้นี่
บ่สะพานหักนี่
บ่บอกว่า
บ่นี่เบิดหลังแต่เก่าห้วยโค้ง
ตามหลักเลย
ทำไมทำไมเก่านะแม่น
ตามหลักเลย
ห้วยโค้ง
โค้ง
บ่โค้งแล้วมีมีนี่หักอย่างนี้
บ่
เพราะว่าเรื่องเรื่องโมเทืองนี่ชัดเจนที่สุด
แม่น
เรื่องโมเทืองนี่ชัดเจนที่สุดเพราะว่า
บ่เพราะว่าอยู่ในนี้แต่ก่อนมีน้ำ
เบิ่ง
สมัยตะกี้
สร้างไหม
อืม
มีน้ำสร้าง
สิเล่าให้ฟัง
สองเลยสองเลยเขา
บ่ว่า
น้ำตาที่เขา
จำได้
สิเล่าให้ฟัง
ตักเก่านะทำไมตะเก่านะแม่น
แต่ก่อนเขาเอิ้นน้ำน้ำสร้างคำกอง
พี่น้องฟังด้วยครับ
เออ
เออ
พื้นที่อยู่นี่
เออครับผม
น้ำกองน้ำกองเก่า
บ้านเกิดข่อย
แมน
เออ
น้ำกอง
อันนี้คือบ้านเกิดข่อยนะครับข่อยอยากอยากบอกให้ฟังว่าแต่น้อยแต่น้อยข่อย
มันเกิดเนาะ แมน
ตำนาน
จำได้เลยข่อยมากับพ่อใหญ่
แม่นเออ
ม่วน
หัวจำนวน
แต่แกสมัยบ่
แต่พ่อใหญ่ม่วนให้ข่อยอ่านน้ำแล้วข่อยเมื่อ
แต่แกสมัยบ่าวฝ่ายป้าเปื่อยอยู่บน
แต่เราไป แต่เราไปลอยอันจั่วน่ะมีกันครับทุบตกเตื้อยทุบอีหยังบุรุ
เออ
แต่เขาจำได้เขาเด็กน้อยเขาจือ
แม่น สมัยบ่าวฝ้ายยังใส่ได้บ่ได้ใส่กางเกงใน
อืม
ย่างรอบาน
เมียน
อืม
นุ
ปลาหำละบาด้ดูดิว่าคือแมบ
ยเด็กน้อย
อืม
เด็กน้อยจ๋าเลยล่ะแต่เขาจำได้ว่ามีสองทอ
แม่น
เออสอง
สองทอเลยอยู่
เขาเรียก
พอแล้ว
อยู่ตีน้ำเลย
บ่ที่ บ่ที่แรกที่แรกไม่
เขาเรียกน้ำสร้างคำกอง
ไม่แล้วเอาท่อใส่
เราประวัติในพี่น้องบ้านเฮาฟังมันโต
เราเลยอยากรู้ไง
อ่า
เออ
แม่นครับ
เราเลยอยากรู้ไงว่า
เพราะว่า
ยังอยู่เลยยังอยู่
เขาเรียกว่าห้วยอะไร
เพิ่นก็ คิดฮอดบ้านเกิดแหน่
ห้วยโค้ง
หกขวง
เนาะ
แต่ถ้าฮอดแก้งล่ะเขาเอิ้นหยังวะนี่
แข่งพี่มึงดีซีพี่ดิ
แก๊ง
บ่ว่าแก้งนี่
สะพานสะพาน
แก้งเขานี่สะพานเขานี่
สะพานซื่อๆ
ว่าห้อง
เออ
ไหลลงมานี่
แก้
เออ
อ่า
ห้องแก้
ดอนหอแทนแต่ก่อน
อืมนะห้องกูนอนแหละ
เออ
อ่านั่นนั่น
กูนอนแหละ
เห็นบ่ล่ะ
นอน
เออเลยลงมาเป็นน้ำสางคำกองแบบนี้มี
อืม
เออนั่นนั่นนั่น
ท่อไม้เออแล้วก็มีท่อปูนเครื่องน้อยหนึงอืม
กูนอนอยู่หันแหละหัวแหละกูนอนเนาะ ยกเถินเรานะ
แมน
ห้วยแต่เก่า
มือเศร้าเลย
ของไผ
น้ำเพียงเนาะ
เฮ้ยแก้วเออพี่น้องแก้วเฮียครับ
ใช้แก้วห้องน่ะ
พี่น้อง แก้วเฮีย
โอ้หาแก้วเลย
มันมีบักหนึ่งมันแก้วมันหาแก้ว
อืม
แม่นแก้วไปใช้แม่น โอ้ยจังบ่
อยู่นี่จ้ะ
โอ้ยควายเอ้ย
ของฉันเอง
อืม
เฮาก็อยากเข้าใจเลย
แม่น
เข้าใจน้ำตัวอยู่เฮาแพ้ตัว
พอเฮาไปเฮามาเฮาไปเฮามาเขาบอกเฮาอยากเข้าใจเรื่องเรื่องนี่นะความ
เสื้อละ
แม่น
ความ ความเป็นแบบเอกลักษณ์เอกลักษณ์เออ
สมัยตะเกา อืม
ของบ้านเฮาเนาะ
เอกลักษณ์บ้านเฮา
มึงอย่าค้างคักๆบอกกูกูเลยผู้ผู้สูงผู้อยู่น่ะ
แต่เฮาอยู่นำกันอีหลีแต่กี้ไปไสมันมันได้เห็นตั้งแต่อะ
ผู้เฮ็ดระเบิด
เลาะมาได้ผู้
เนาะปวดหัว
แต่เก่าน้ำเลยน้อยเนาะบ่ว่า
แต่เขานำหน่อย เนาะ
อืม
พากันไปซาป่าได้ห่วยเนาะ
อืม
อืม
เดี๋ยวนี้ได้ซาได้อยู่
เบิ่งเม็ดเป็นกล้ามเลยของมือเนี่ย
โอ้ย เดี๋ยวนี้เครื่องสูบน้ำยังเอาบ่อยู่
เบิดแบบไหม
น้ำลายแห้ง
เดี๋ยวเมื่อเดี๋ยวไหมเดี๋ยวเบิดเบิ
น้ำหลายแห้ง
บ่
ดเดี๋ยวมาเด้อ
อืม
เฮามีความรู้สึกว่า
ใส่เซฟใส่แซ่บๆแท้ๆโอ้ย
อุ้ยหักสดเอาเลยสดเอาเลย
ขาดแล้วพริกทอดเนาะ
อืม
แม่น
บ่เผ็ด
เซฟลืม
ว่า
บ่เผ็ด
ทอดพริกไอ้ฝ้ายเอ้ย
คือว่าแหละบ่ฝ่ายเพิ่นไปเฮิงมาอาจสิบางเทื่อก็จน
โอ้ยมา มาบ่พอสองมื้อ
โอ้
อืม
เนาะมาบ้านนะ
มาสองมือก็ไปเมื่อ
แม่น
สองปีมาเฮือ
แม่นครับ
สี่ปีมาหนึ่งครั้ง
สี่ปีอะ
บ่
แม่นสี่ปีเลือก
บ่เขาจ้างเขาจ้างมาแต่มันน้อยดอกเขาบ่ได้จ้างมามาแกล้ง
อืม สี่ปีมาหนึ่งครั้ง
อืม ที่มาคือมา
อืมเลาะเบิดเลย
วันนี้เป็นช่วงเลือกตั้งพอดี
แม่นครับ
อืม
มายามใดก็มาฮอดหมู่พวกคือเก่านะครับเพิ่นไปทางใดก็ได้
ยังคือฮอดคือถึงกันคือ
บ่ลืมกัน
เออ
เก่า
<laughs>
สมัยหยังก็ไปหากินบักเลียแมวพุ่น
พู้นแหล้ว
อืมมักละแมวพุ่นแหละกิน
อืม
ว้ายตายละ
จะจะแซกจะแซกจะแซกว่า
ว้าย
มันบ่ไปเกียบไปเหยียบมันเทื่อ เอามึงขึ้นเอา
ห่วยยังวะ
ห้วยโค้ง
หอยหอยสิง
บ่อุ้ยไปยังห่วยสิง
แต่แล้วมึงว่ามันห่วย
ห้วยได้ล่ะ
ห่วยนี่ห่วยโค้ง
ที่เฮาไปมัก
กูจะพาให้
ที่เฮามักไปใส่เบ็ดกบดีๆอ่ะ
อยู่ไส
สุดบุญอ่ะเขาเอิ้นหยัง
โอ้ผาด่าง
เออ
นี
เอ้ย
คำว่าผาด่างเนี่ยเนี่ยจะฮือ
่
เออผาด่าง
ฮามาก
มีลิง
อืม
มีลิงพร้อม
หล่อเลี้ยงหล่อเลี้ยงหลายหลายบ้านมาก
แม่นแหล้วน้ำมันลงมาแต่พุ่นเนาะ
คำว่าห้วยห้วยห้วยด่านเนี่ย
เอามองบอกภาษาของมึงโลด
หนองผาด่าง
เออถือ
กูขี้ข้านว่านะมึง
กวนพระด่าง
เออ หล่อเลี้ยง
บอกก็บอกว่าหัวหน้ามั่มก็เขาตายเลย
เกือบ เกือบเกือบสิบบุงบ้าน บ้านน้อย
แม่นครับ
แม่น
ก็ไป
ถือ
มันแจ้งเข้ากันไปทุกคนไปเบิด
คำดูผู้วงบัดดงไปเบิด
คำดูผู้วงวัดดง
แล้วพอเข้าไปเห็นปั๊บ
ในในเมืองมาเบิด
ผมว่า แม่นผมว่ามันปลาอเมซอนเลยเพราะผมไปเห็นน่ะโอ้โห
ไปบอกสิพาขึ้นไปเก็บผักหวาน
เออ
มีผัดผักหวานบ่
มีเนาะผักหวานผู้
แหมเห็นบ่ล่ะ
ภูเขาไฟภูเขาไฟกำลังระเบิดเดี๋ยวนี้นะบ่เป็นตาไป
เอา
บ่เป็นตาไป
อืม
ภูเขาไฟกัน
เออควันกูกลุ่ม
ไพ่เขาจูด
<laughs> บ่หรือว่าภูเขาไฟระเบิดบ่แม่นดอกซั่น
เขาจูด นายพาดจูด
ไปบ่จังมื้อ วันที่เท่าไหร่
เมื่อเมื่อใดหาย มึงเมื่อก็
ยี่เก้า
มึงเมื่อเออเมื่อเมื่อ
คือสิเมื่อเร็วแท้
มาเลือกตั้งมาเลือกตั้งเสีย
หาหากนมาตั้งแต่วันที่เช้าบ่
มันเบิดเงินเลยเด้
โอ้โดนแห้ง
จน
เงินมันเบิดเลย
จนผ่านการกักตัวแล้วนี่
อืม
เออมันยาได้ออกนอกบ้านเลย
พี่น้องครับ
อืม
โอเค
แสบจวด
แม่น
อืมอืมอืม
มันสิเพียงมันเห็นเลย
เอามันเท่มัน
อ่ามันแซ่บเนาะ
แซ่บ
เนี่ยมันได้ปีน
เบิ่งหน้าก้อนน่ะมันแซ่บ
เอ้ย
ถ้ากูถือด่าไม่หานั่นน่ะ
อื
ที่บ่าวใช้คำว่า
ม
ตีนไก่บ่มีได้บ่นี่นะ
งานเข้า
เอ้าตีนเป็ด
อ้า
เอ้า
อยากกินเป็ด
ตีนเนี่ยตีนมึงอยาก
เอ้า
อ้าวว้ายเป็ดนี่หว่า
อยากกินยัง
อยากตีน
ตีนไก่
มาตีแกกูท่านมาให้
เอาบอกว่า
รอดพี่น้อง
ครับผมบอกว่าอยากกินยัง
ตีนไก่ รอดพี่น้องเป็นตีนเป็ด แต่มันใส่หอยเลยเมื่อกี้พี่น้อง
อยากตีตีนหามึงลบมึงลบอย่างนี้ลูกกระสุนน่ะ
โว้ยบ่
เปื่อยๆนัวๆอืม
ญาติเนี่ยลูกกระสุนมันก็ลีมันก็เขาเขาพุ่มมันก็ได้เนาะ จำลูกปืน
แซ่บจวดบานเฮา
ลูกซ้อมยิง
บ่ว่ากันเนาะพี่น้องเนาะ
ลูกซ้อมซ้ำ ลูกซ้อม
ผิดพลาดแนวใดก็ได้ มีแหละคำว่าหมู่พวก
มาพอกัน
แม่นบ่อ้ายชาย
นานๆที
แม่นครับ หึงๆพอกันเทื่อนึง จัดแซ่บๆอยู่ทงไร่ทงนาบรรยากาศดีๆบ่ต้องมีไผมากวนเลย
โอ้ย
เอ้ย
ให้จำมันกินรีวิวก่อน
อ่า
อืม
โอ้
ไปกัน
ย
ลงเลยลงน้องไง
แซ่บเป็นแซ่บเลย
เดี๋ยวจับให้จับอีกบัญญัติเลยเจ้าให้ ของลูกสั้นนี่
อืม
อยากกินนั้นก็กิน บักจงผมอยู่ว่าเขาให้
อืม
นี่โลกว่า
สดเอารสอ้ายมันจังเสียบ
อยาก บอกอ้าย
เอา
เดี๋ยวเปิดผูกขายนะ
ลำลาพี่น้องบ่เฮา
ขายเป็นแม่
เดี๋ยว
ฝาก
อืม
ฝากฝากฝาก
เดี๋ยวฟอหลำล่ามันยังวนอยู่
บ่ฉันว่าหมูอยากนะหมูอยากอยากกินนะ
เอา จัด บ่ว่าลำลาก็ได้
ขายเลยเป็นแม่ตัวนี้ ตัว
โอ้
ร้อยร้อย
กินอ่างพี่น้องกัน
อืมเอาอยู่บ่หัวคนละอัน
กินอ่างพี่น้องกันเอ้ยกัดหัวเห็นนะ
อืม
เฮ้ยหมอเหม็นคือกลับไว้แต่ว่า
จากว่าจากหลักเมื่อแต่ยามใด
กินหัวกะ
โอ้ย่อมหมอนี่เว้ย
เอาว่ากินหัว
นี่แหละนิสัยคนเฮาอ่ะ
ผมว่าเธอน้องแม่นเนาะ
กินหัวเอา
น้องพ่อกันทดลองพ่อกันมาแต่น้อยอ่ะ
ตีน
งาม
เอ๊ะอะไปแล้ว
จากหลักเมื่อแต่ยามใด
โอ้ย เห็นจมอยู่เมื่อกี้เสือรถกับเมีย
ว่า อืม
มึงมึงเลือกมีสูแม่นบ่นกการ์ตูนแท้
หมดหนาวเมื่อรถกับเมีย
เออว่าเมื่อเลือกเมียว่านั่นไหม ว่ามึงเลือก
เทพท่าน บ่มีบวงบ่เทพท่านคือบ่สด
แต่เธอไปครับ
เอาโลดนะบ่ได้หกกันไผ
ไปหาเขาได้ เธอไปครับ
ฮะ นะครับอยู่น้ำหน่อยบ่
บอกเมื่อกี้นั่นน่ะ
เออ
เอาก็ให้ลาบไปลาบเนาะ
เออ
อืม
เอากูใส่แค่อยู่ขี่รถใหญ่บ่ดำไปรับมึงอย่าซิ่ง เพิ่นแน่ไว้
โอ้
สองชั่วโมงนี่
แมงวันก็มา
คุยกับเสียลิ้นอยู่หันหมดปีแล้ว
อ้าวเพื่อน
บ่เคยกินข้าวแซ่บขนาดนี้มาก่อน
ชื่อจึง เพื่อนนานคุยกันมันก็
แม่นครับ
ผมคอนเฟิร์มนะ
คุยกันตลอดเขาเรียกว่าเนี่ย
มา
ดี
มันยากเลยว่าจะออกมาได้
บ้านเนาะ แซ่บ
อ่า
นะ คุยกันนะ
อืม
แม่นบอกน่ะ <laughs>
จับมือ คุยเฮิงพอ
เออ
มึงจะคุยเฮิงไหม
เอา
เพื่อนฝูงคบแก๊ง
นะ
อืม
นานๆเจอ
มันแกล้ง เขาบอกคุยเฮิง เดี๋ยวมันก็เฮิง มันร้อนเผาว่าหนึ่งเขาทาทั้ง
พีเตอร์ เอาเพื่อนกันเลยต้องกิน
นะ
อื
อืม
ม
แซ่บจวดเล่นบ่เซฟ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 หยังก็ปรุงลาบมื้อนี้นะ
อืมได้
เซฟเทืองหรือเซฟซ่าน
เรื่อง
โอ้
สองสองเลย
ครับผม
สุดยอดโลด คันหมู่พวกเฮ็ดให้กิน ผิดแต่เพิ่นเลยพอพริกซะบ่
โอ้ โปมือคือเฮีย
เอ้า
กัดผิดบ่จ้าบางอย่างนี่นะกัดหยังบางอย่างนี่
กูมือเฮีย โอ้
บ่เอ้ยแล้วว่าโปมือเฮีย ฮึ แน่ ได้เลือดแล้วได้หัน
เดี๋ยวเจ้าก็เลือดเดี๋ยวท่านเอาน้ำน้ำซอสมาใส่
อือ
เห็ดนั่น
เออโอ้มือเฮียแล้วบาดนี้พี่น้องเอ้ย
แล้วก็
เออ
หัวย่างอยู่บ่
เศร้าเสย
บ่ฝ่าย เฮียอีหลี
มึงมึงมึงอยู่ไปเยอะมันน้ำมัน
โอ้ม่วน
นี่แหละ
พอนัวหัวมวน
ม่วนครับแต่ข่อยรู้สึกว่า หน่อยหนึ่ง
เก็บเป็นอะไร
เพราะว่ามาแต่บ่าย มาแต่เที่ยง
นอนนอนเลย
เพื่อได้กินข้าวเด้
ก็เลยมีความรู้สึกว่าดีกรีลวงก็เขาก่อนนะนะ
ขึ้นทางด่วน
แต่อ่าน่ะคือบ้านข่อยดี
แม่น
ข่อยกับเบ้าลำของเจ้าอะล่ะ บ้านเดียวกันครับ
<laughs> บ้านเดียวกันเด้อครับ
เอออีดีอีดี
บ่ดำแล้วบ่ขำ
อืม นี่แหละครับบ้านเดียวกันอีหลีแต่เดี๋ยวผมกลับมาเทื่อนะ
แม่น
ผมไม่ได้กลับมาแล้วก็อ่ะนัดกันหมดเลยนี่นะครับ ก็เลยไปกลายเป็นคลิปนี้เกิดขึ้นเด้อ
แม่น แม่นบ่ว่ากันเนาะแซ่บๆบ้านๆเฮาได้นี่นะ
แต่มันม่วนเลยมันม่วนไหมเทียบเนี่ยมันม่วน
ว้ายมวน
เจอกันแบบได้ก็แบบบ่ได้นัดหมาย
ม่วนได้
อืม
เดี๋ยวบ่ได้นัดหมาย
แบบบ่ได้นัดหมาย
ขี่รถเห็นกันอยู่ทาง
ถ้าเกินมาใส่อาจารย์เป็นอยู่ท่าเมื่อส่งแถ่ไปก็มาส่ง แถ่ไปมาส่งอาจารย์อาจารย์ล่างมาส่ง ก็
เออ
กี่หกโลมาส่ง
อันนี้ก็กินเขาอย่างเดียวได้นี่
อืม
เล่หนังเล่กินเขาได้นี่
กิน
กินคอยกินเขาได้นี่ครับ อันที่อันที่ซุมเจ้าเห็นนี่กินเขาได้นี่
เอามึงพังไปมือเท่ากูเปิดให้ว่าจะหน่อยมันแรงเปิดให้เบิ่ง
อีหลี
เอากินข้าวคือยิ้มเถอะ
โอ้ยผู้ใดใส่หยังบัว
กูบ่ได้ใส่ได้กูใส่น้อยหนึ่ง
ใบมอนใบมอน
กูใส่น้อยหนึ่ง
เอ
สมุนไพรสมุนไพร
อ
กูใส่สมุนไพร สองมัดกูใส่ลงไป
ง่ายเห็นบ่ล่ะ พี่น้อง
เอาดอกเอาดอกเด้อใส่สมุนไพรใส่หลีอยู่หรอก บ่บ่เล่น
ขนาดอบไก่ก็ใส่สมุนไพรกว่าไก่อบสมุนไพรอืม
กูใส่อีหลีได้กูบ่เล่นได้
แม่น
กูใส่อีหลีกูบ่เล่น
ต้มเป็ดกับ ต้มสมุนไพร
สดต้มจนน้ำสิเบิดแหละ
บอกกูใส่อีหลี กูกูในรถกูแบบในรถมาใส่ เขายังบอกเต๊ดๆว่าท่านท่านต้องต้องลงทะเบียนนะนะ
เอาได้ครับบ่ฝ่ายบาทเนี่ย
ลงยังทะเบียนทะเบียน
อิ่มเลยได้บ่ฝ่ายเอ้ย
อ่ะ
ฝาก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 พี่ตอนน้องเฮาบัดนี้
อืม
ครับ
ไม่ญี่ปุ่นไม่ญี่ปุ่นเออ
อะไร
เอา
เมียมึงให้ได้กูว่า
เอา บ่ได้ยั่งแหละครับ
เมียมึงให้เมียมึงให้แล้ว
โอ้บัตรสุดท้ายคือสี่สี่ครับ
เอาละสองสามสี่
เมีย
ก็ต่อจากวันนี้ไป บ่าวดำ
ครับ
เราก็จะได้เวลาที่เราจะอวยแล้ว
อวยทางใด
อวยกลับไปเอ่อบ้านขายบ้านมันนะนะ อ่ะก็ขอบคุณหลายๆเด้อผมก็ตั้งใจ กับน้องไว้ได้โดนแล้วล่ะครับว่าสิได้ว่าไอ้ นัดพ้อกันแล้วก็มาแวะนั่งกินเอ่อข้าวนำกันนี่แหละครับ ประมาณนี้แหละอ่ะมื้อนี้ก็เป็นเขาเรียกว่าได้เวลาแล้วได้เวลาที่เราต้องพ้อกัน
แม่น
ได้พ้อกันเพราะว่า
ผู้ได้บัดนี้อีกสี่ปีจะสิมานะ
สี่ปีไม่ได้มา
เพราะว่าถ้าสมเจ้าถามปั๊บนี่โอ้ พูดละสองปีแน่สามปีแน่สี่ปีแน่ได้กลับบ้านเทื่อนึง
แม่นครับ
เมื่อโซละเขาโคราช
มื้อ มื้อนี้ได้กลับมาเพราะว่าหนึ่งละ ทั้งบ้านเป็นการเลือกตั้งนะครับ ก็เลยต้องกลับมาใช้สิทธิ์
แม่น
ใช้เสียงอ่ะกะบ่าวดำแม่นบ่
ครับ
นี่ผมผมฝ่ายแม่ค้าเด้อ
พี่ฝากน้อง ครับ
นะครับก็ฝากซ่องของอันน้องอัน
สองห้องนะสองห้องนะเฮ้ยอาจารย์หลังนะ
ดำ นะครับ
ฮักนก ชาแนล ครับ
นี่นะครับได้ยินบ่ครับได้ยินชัดเจนเนาะเอา
บ่ได้ยินเพิ่นบ่ได้ยิน
ว่าไปดู
ฮักนก ชาแนล ครับ
นี่ไอเราชแนล
ครับ
สองห้องดิสองห้องนะหลัง
เออแล้วครับก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามพร้อมอะไรกันซับตะไคร้ให้แน่นะครับเบิงบ้านๆนะเป็นบ้านๆบ้านอีหลีเด้
ตะไคร้ได้
บ่แม่นว่าบ้านเล่นๆเด้บางคนแอปเอิบอัพแอปบ้าน อันนี้บ้านแท้ๆอีหลี
ครับ
ฝากไว้จุ๊บๆ
ครับ
เอาบ้านบ้านเฮาดิ
ลาพี่ลาน้องเฮา
สนับสนุนรัฐบาลเฮานะองค์
อ่ะ
เอ็ดเรื่องบ้านเฮาก็จบ
บรรยากาศบ้านๆครับ นี่
อะไรอะไรอะไรนะ
ทงไฮ่ทงนา สะดวกสบายโอ้ยพุ่นน่ะกว้างขวาง งอกไปทางใดก็สุดสายหูสายตาได้ครับ ทางพี่
คนรักบ้านก็สร้างบ้านนะเนาะฝ่ายการเป็น